แนน
หนูจะโทรมาแจ้งข่าวค่ะพี่
ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม 2567 เป็น 10 วันแห่งความสุขหลังพบเจอคุณพ่อ แต่มันก็กลายเป็นข่าวช็อกชั่วข้ามคืน เมื่อเช้าวันที่ 27 ธันวาคม 2567 แนนได้รับข่าวร้ายส่งท้ายปี พ่อดำเกิดอุบัติเหตุทางถนนเสียชีวิตครับ
ฮัลโหลค่ะพี่เต้ย
แนน
หนูจะโทรมาแจ้งข่าวค่ะพี่
เออพี่เต้ยเห็นไลน์จากพี่เบสแล้วล่ะ
ค่ะ
โอ้โหช็อกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
เออเสียใจด้วยนะน้อง
ค่ะ
อืม คือ ช็อกเหมือนกันพี่เต้ยก็ช็อกเหมือนกัน ตอนนี้เป็นไงบ้างอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ศรีราชาอยู่ค่ะเดี๋ยวน่าจะเย็นๆจะเดินทางไปค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ค่อยๆขับรถไปนะไหวใช่ไหม
ค่ะพี่
ไปงานศพคุณพ่อใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อเย็นเขาเลิกงานมาแล้วเขา จะกลับบ้านนะคะโดนรถชน
คือมันโดนตรงถนนใหญ่อะเหรอ
ใช่ค่ะเส้นนั้นแหละค่ะ
โอ้ยเส้นที่เรา
ตรงหน้าโรงเรียนอะค่ะพี่
เหรอ
ใช่ค่ะ
เขาตัดหน้ารถเหรอล่ะหรือยังไง
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ายังไงหนูก็ไม่ยังไม่กล้าถามน้องเยอะอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
ทุกคนเขาช็อกกันหมดเลยหนูก็เลยไม่กล้าถามอะไรเยอะมาก
อืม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 โอเคโอเค พี่ก็เสียใจด้วยนะ
ค่ะพี่เตย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อย่างน้อยๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็มีโอกาสได้เจอได้พูดคุยกันแล้วเนาะได้ปลดล็อกหัวใจไปละแนน
ค่ะ
ครับผม หลังจากนี้ก็ให้คุณพ่อสู่สุคติเนาะ
ค่ะพี่
ครับผมเสียใจด้วยนะยังไงยังไงแจ้งข่าวพี่เต้ยด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคเป็นกำลังใจให้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้